เปิดตัวแล้ว SAMSUNG Galaxy S21 FE 5G สมาร์ทโฟนเรือธงต้นปี 2022 ใช้ชิป Snapdragon 888 พร้อมจอ 120 Hz ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน SAMSUNG Galaxy S21 FE 5G อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดย SAMSUNG Galaxy S21 FE 5G มีหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด 2340 คูณ 1080 พิกเซล มีค่า refresh rate สูงสุด 120 Hz พร้อม Touch Sampling Rate 240 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 888 รองรับเครือข่าย 5G ตัวเครื่องมีความบางเพียง 7.9 มิลลิเมตร มีน้ำหนักเพียง 177 กรัม พร้อมฝาหลังดีไซน์แบบ Contour Cut Design และตัวเลือกสีแบบผิวด้านทั้งหมด ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวหลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์1ส่วน 1.76 นิ้ว รูรับแสง f 1.8 มีระบบกันสั่นแบบ OIS และกล้อง tele ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 สามารถซูมได้ 3 เท่า ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 เป็นแบบ fix focus ฟีเจอร์กล้องมีทั้ง Night Mode ที่ใช้ในการถ่ายภาพ 14 เฟรม มาซ้อนกันเป็นภาพเดียว เพื่อเพิ่มรายละเอียดและความสว่างของภาพ มีโหมดถ่ายวีดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกัน มีฟีเจอร์ AI Retouching ที่ใช้ AI ในการปรับแต่งองค์ประกอบของคิ้วและริมฝีปาก และ Object Eraser โหมดลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปจากภาพ มีทั้งหมด 4 สีคือ White Graphite Lavender และ Olive ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์และทาง Samsung ประเทศไทย ก็ได้ประกาศราคาของ Galaxy S21 FE ออกมาแล้วครับ โดยในรุ่น ROM 118 กิกราคาอยู่ที่ 22,900 บาท รุ่น ROM 256 กิกราคาอยู่ที่ 25,900 บาทครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ